วันนี้ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาบ่ายโมงนะครับ บริเวณพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลถ้ำสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ เริ่มมีฝน มีลมเข้ามาด้วยนะครับ มีลมแรงเข้ามาด้วยครับตอนนี้ครับ น่าเป็นห่วงชาวสวนทุเรียนที่กำลังมีลูกอยู่นะครับตอนนี้ น่าจะหล่นกัน เยอะแหละครับ ลมแรงมากครับ